กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับจุกรูจุกรูนะ
พฤติกรรมแบบนั้นน่ะ เขาเรียกว่าพฤติกรรมขยะแต่ผมไม่ได้บอกว่าใครแต่กูไม่กลัวพวกมึงหรอกที่จะมาฟ้องอะไรกู นะ พวกมึงไม่ได้อยู่ในสายตาอะไรกูเพราะกูก็เสียภาษี กูไม่ให้ราคาไอ้พวกสวพวกนี้เนี่ยมึงก็พฤติกรรมขยะ นะต่อไปพวกมึงก็เวลาไปกินข้าวที่ไหนในประเทศไทยเขาจำหน้าได้อ๋อไอ้ขยะพวกนี้เนี่ยเชิญร้านหน้าครับ ไปกินไปแดกที่อื่นเลย นะครับนะเขาไม่ต้อนรับก็เป็นสิทธิ์ของเขา ก็ไปกินที่อื่น นะ อย่างที่ผมบอกอ่ะเป็นอารยะขัดขืนอย่างหนึ่งส่วนจะมีความผิดทางกฎหมายหรือไม่อย่างไรถ้าคุณหมอพรทิพย์เห็นว่าเสียหายก็ไปฟ้องร้องเอา นะครับ นะทุกวันนี้สวก็ทำตัวไม่เป็นกลาง นะวิพากษ์วิจารณ์พรรคก้าวไกลฝ่ายค้านอยู่พรรคเดียวนะ จงใจรังเกียจนะ นี่ตอนนี้ก็มีสวอยู่ 2-3 คนผมไม่อยากเอ่ยชื่อ ก็ไปวิพากษ์วิจารณ์พรรคก้าวไกล นะขับ หมออ๋องออกจากพรรคก้าวไกล นะครับแล้วก็ให้ไปอยู่พรรคอื่นเพื่อจะได้2ตำแหน่งตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านและก็ตำแหน่งรองประธานสภาคนที่1โดยสวบางคนบางท่านก็ไปวิพากษ์วิจารณ์ว่าพฤติกรรมของพรรคก้าวไกลเป็นการสมคบคิด นิติกรรมอำพราง ผมอยากจะบอกไปถึงสวเหล่านี้นะครับว่าคุณเป็นสวนะครับปวงชนชาวไทยเป็นตัวแทนปวงชนชาวไทยคุณ ต้องเป็นกลางทางการเมือง ไม่ควรไปวิพากษ์วิจารณ์พรรคก้าวไกลพี่น้องเห็นด้วยไหม คุณต้องเป็นกลางทางการเมืองไม่ใช่ว่า นะเป็นสวนะ ทำตัวเป็นสสหรือทำตัวเป็นพรรคการเมือง ฝ่ายประยุทธ์ฝ่ายประวิตร ไปวิพากษ์แต่พรรควิพากษ์วิจารณ์แต่พรรคก้าวไกลคุณไม่มีสิทธิ์ไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรเขา เพราะคุณไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง และที่สำคัญเนี่ย เราไปดูในรัฐธรรมนูญเนี่ยสวต้องเป็นกลางทางการเมืองไม่ใช่กลางดวงใจประวิตรประยุทธ์ พี่น้องเห็นด้วยกับผมไหม เราไม่ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์ไปให้ร้ายไปกล่าวหาว่าเขาสมคบคิด นะคุณรู้ได้ไงเขาสมคบคิด นะครับคุณรู้ได้ไงเขาสมคบคิดคุณมีพยานหลักฐานอะไร การประชุมใหญ่พรรควิสามัญ นะหรือการประชุมพรรคก้าวไกล หลังจากนั้นมีมติ ขับหมออ๋อง ออกจากพรรคก้าวไกลมันก็เป็นการทำตามข้อบังคับของพรรคทำตามรัฐธรรมนูญ ผมไม่เห็นยังเป็นเรื่องการคบคิดอะไรเลยคำว่าสมคบคิด ความหมายเป็นทางลบหมายถึงสมคบกันฟอกเงิน สมคบ การค้ายาเสพติด คุณไม่ควรเอาคำที่ความหมายเกี่ยวกับเรื่องการค้ายาเสพติดและการฟอกเงินไปใช้กับพรรคก้าวไกลผมเลือกพรรคก้าวไกลนะ ผมถือว่าคำพูดของคุณนั้น นะเป็นขยะ พี่น้องเห็นด้วยไหมผมมองว่ามันเหมือนขยะ นะครับเหมือนขยะนะครับ นะคำพูดแบบนี้มันเหมือนขยะคำพูดของสวบางคนเหมือนขยะคุณไปกล่าวหาว่าเขาสมคบคิด บางคนเรียนจบกฎหมายมาก็รู้อยู่แล้วคำว่าสมคบคิด ความหมายมันลบหมายถึงกระทำความผิดกฎหมายเช่น สมคบกันฟอกเงิน สมคบกันค้ายาเสพติด คำว่าสมคบคือปรึกษาหารือกันและตกลงใจทำแบบนั้น คุณรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่ พรรคก้าวไกลเขาพูดชัดเจน นะ คุณก็ต้องฟังที่เขาพูดเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าเขาต้องการเป็นผู้นำฝ่ายค้าน ต้องการเป็นฝ่ายค้านแบบเต็มรูปแบบเขาก็ขอร้องให้หมออ๋องออกหมออ๋องเขาไม่ออก และการที่หมออ๋องเขาจะออกไม่ออกก็เป็นสิทธิ์ของเขา นะสวพวกนี้เป็นพ่อเขาได้ไงจะไปสั่งให้เขาออก นะครับในเมื่อเขาไม่ออก นะก็เป็นสิทธิ์ของเขาอ่ะผิดกฎหมายตรงไหนอ่ะเขาไม่ได้โกหกประชาชนไม่ใช่ว่าหาเสียงบอกว่า อะไรไม่จับมือกับลุงตู่กับลุงป้อมถึงเวลาจับมือไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าโกหกประชาชน นะ บอกว่าจะปิดสวิตช์สวแต่กลับไปขอเสียงสวสนับสนุนให้ได้เป็นนายกอย่างเงี้ย ไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าตบัดสัตว์หรือโกหกประชาชนหรือตอแหล แต่การที่หมออ๋องเขาบอกว่ากูไม่อยากออกจากรองประธานสภาก็เป็นสิทธิ์ของเขา และไอ้สวพวกนี้แล้วพวกมึงเป็นใครมึงเป็นพ่อเขาหรือไงที่จะไปสั่งเขา นะมึงเป็นพ่อเขาหรือไงสวพวกนี้มึงเป็นพ่อ หมออ๋องหรือไงมึงจะไปสั่ง เขาจะออกไม่ออกมันก็เรื่องของเขาเขาไม่ได้ไปผิดคำพูดอะไรเหมือนกับพรรคการเมืองบางพรรค หรือสวบางคนบอกว่า ใครรวบรวมเสียงข้างมากก็ยกมือให้ ไอ้สวขยะพวกนั้นมันเคยพูดบอกว่าใครรวบรวมเสียงข้างมากได้แล้วมันจะยกมือให้แต่มันยกมือให้เฉพาะประยุทธ์ แต่พอพิธามึงไม่ยกนะพฤติกรรมแบบนั้นน่ะ เขาเรียกว่าพฤติกรรมขยะแต่ผมไม่ได้บอกว่าใครแต่กูไม่กลัวพวกมึงหรอกที่จะมาฟ้องอะไรกู นะ พวกมึงไม่ได้อยู่ในสายตาอะไรกูเพราะกูก็เสียภาษี กูไม่ให้ราคาไอ้พวกสวพวกนี้เนี่ยมึงก็พฤติกรรมขยะ นะต่อไปพวกมึงก็เวลาไปกินข้าวที่ไหนในประเทศไทยเขาจำหน้าได้อ๋อไอ้ขยะพวกนี้เนี่ยเชิญร้านหน้าครับ ไปกินไปแดกที่อื่นเลย นะครับชาวบ้านเขาอยู่เนี่ยคงจะโทรถามทนายแล้วอ๋อเหรอ ทนายว่าไงนี่ผมบิ๊กโจ๊กนะจุกรู ทนายบอกบิ๊กโจ๊กไปพูดอย่างนั้นได้ไงล่ะ นะศัตรูพี่ก็ยิ่งเยอะอยู่พี่ก็บอกไปที่พี่เช่าเขาอยู่ เช่าเขาอยู่เช่าเพื่อนเจ้าเพื่อนเจ้าเพื่อนเจ้าเพื่อน พี่ก็บอกแบบลูกพี่ของพี่ไงพี่ป้อมอ่ะนาฬิกาใครนาฬิกาใคร อันนี้นาฬิกากูนะ ถ้าพี่ป้อมก็ยืมเพื่อนมา ยืมเพื่อนมา ไอ้นี่กูซื้อมานะนี่ลองจิ้นรุ่นใหม่ล่าสุดรุ่นสปิริต 147,000นี่กูซื้อในประเทศนะไม่ต้องไปตรวจสอบภาษีหาแล้วกูเสียครบ นี่กูอายุ60เนี่ยเพิ่งซื้อได้เรือนเดียวเนี่ยคิดดูอะแม่งไม่ต้องมาตรวจสอบเลยตรวจขี้กูแล้วกันนะตรวจเยี่ยวก็ได้กูไม่เป็นไรหรอก นะตรวจเยี่ยวตรวจขี้เลยพร้อมกับชาดาเลยชาดาตรวจเยี่ยวพร้อมกูเลยนี่นาฬิกาที่140,000เนี่ยนี่กูอายุ60เพิ่งซื้อได้เรือนเดียวเนี่ย ซื้อในประเทศนะไม่ต้องไปบอกว่ากูนำเข้าอะไรอะไรไม่มีนะส่วนตีนคนที่ขายกูเนี่ยถ่ายรูปไปหมดแล้วไอ้เหี้ยจะกลับคำให้การกะจะเล่นกูไม่ได้อะไรกูถ่ายรูปไปหมด แล้วแม่งก็เป็น FC กูด้วย ซื้อมาจาก King Power เดินกันมา 4-5 คนจุกรูตอนแรกกูจะไม่ซื้อแล้วบอกพี่เดขายไม่ออกเลยจัดให้ดูสักเรือนเอาก็เอาไอ้ห่ากูว่า FC เขายอกูก็ตามนั้นอ่ะแล้วกูก็เป็นคนบ้าจีเนี่ยกูก็ซื้อแม่งไปสักเรือน เนี่ยนะเนี่ยทั้งชีวิตเนี่ยกูมีแม่งเรือนเดียวเนี่ย นะ เนี่ยมีแค่เรือนเดียวเนี่ย147,000นะครับ ล่าสุดที่โจ๊กก็บอกว่าบ้านห้าหลังที่ตำรวจไปค้นเนี่ย เป็นบ้านเช่า เนอะเช่าเพื่อนเช่าเพื่อนมา ลุงป้อมกันในกาเนี่ยยืมเพื่อน โจ๊กอะเช่าบ้านเพื่อน นะครับก็ว่ากันไปฮะ ตายห่านะพูดกลับไปกลับมาเนี่ย ตายโอ้โห นะ นะครับทนายบอกโจ๊กอย่าให้สัมภาษณ์เยอะเลยแม่งหลุดชิบหายแล้วตอนนี้ แก้คดีลำบากอ่ะไหนจะลูกน้องไป พัวพันอะไรบัญชีมงบัญชีม้าตายห่านะ มีเงินจ่ายค่ารักษาพยาบาลคุณแม่น้องชายอะไรต่างๆตายห่าแล้ว นะผมด้วยความห่วงใยนะ คุณโจ๊กถ้าฟังผมอยู่นะ ผมว่าคุณเงียบๆดีกว่านะลาพักร้อนแม่งไปต่างประเทศไปอังกฤษเนี่ยผมเพิ่งกลับจากอังกฤษมาลาพักร้อนเนี่ย ไปนั่งกินข้าวที่อังกฤษอันนี้ไม่ดีเจอสารวัตรสัวนะไปนั่งที่ไทยโถก็ได้หรือไปนั่งที่ อะไรวะ เป็ดย่างโฟร์ซีซั่นย่านไฮโซเลยที่กรุงลอนดอน ผมว่าตอนนี้ยังไงคุณก็ไม่ได้เป็นผบ.ตร.แล้วบิ๊กโจ๊กผมแนะนำนะคุณเงียบแล้วหุบปากเลยเงียบแล้วหุบปากไป คุณไม่ต้องไปแถลงข่าวหาแล้ว แถลงหาแล้วแม่งเข้าตัวหมดแหละ แล้วเวลาคุณพูดไปแล้วแบบคุณมันอยู่กับแสงในวันๆเห็นแสงทุกวันเนี่ยพอเห็นไมค์คุณก็พูดเลยพูดไปคราวนี้ปรากฏว่าคุณยังไม่ได้ปรึกษาทนาย พอคุณพูดไปแล้วตายหาแล้วเนี่ยนี่บ้านกูนะ นะถามตำรวจนี่เฮ้ย นี่บ้านกูมึงบอกศาลหรือเปล่าบ้านกูถ้าบ้านกูศาลไม่ค้นหรอกกูเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ชุกรู ตายหาเลยเนี่ย แล้วบ้านตัวเองไม่ใส่ชื่อคนอื่นได้ไงแล้วเราเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่ตายแล้วนี่ปกปิดทรัพย์สินหรือเปล่าเนี่ยเสร็จเลย นี่ผมเนี่ยรักคุณโจ๊กนะเนี่ยที่มานี่เชียร์นะครับ เชียร์เลยอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปพูดเรื่องคุณโจ๊กเนี่ยที่ไทยรัฐทีวีรับรองมันเสด็จญาติ หากิ้งลิงกับหมาแล้วคุณโจ๊กวันนี้ผมชอบคุณอย่างนะ ผมชอบที่บอกว่าเดี๋ยวคุณจะแฉเลยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยถ้าผมเปิดเผยขึ้นมานะแม่งเละ นะผมรออยู่นะคุณโจ๊ก แฉเลยครับ ถ้าคุณโจ๊กแฉออกมานะประชาชนนี่แบบยกนิ้วเลยครับแต่ถ้าไม่แฉนะครับเขาจะยกนิ้วเท้าให้คุณโจ๊กอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะคุณโจ๊กพูดแล้วไม่ทำ มันจะเสียแมวอ่ะ เสียแมวไม่อยากจะพูดว่าเสียหมาเห็นเป็นถึงพลตำรวจโทให้พลตำรวจเอก บอกแฉสำนักงานตำรวจแฉแล้วต้องกินยาแก้ปวดอยู่กันไม่ได้ทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วนักข่าวคนไหนรับเงินจากทีมงานคุณโจ๊กไปเสนอตัวเขารู้กันหมดแล้วผมก็รู้ นะมีใครบ้างคนหนึ่งสวยงามอีกคนหนึ่งปากหวาน อยู่ช่องของรัฐอีกคนหนึ่งก็ชอบติดตามคนหนึ่งดัง อีกคนนึงก็ ช่องมากสีอีกคนก็เป็นหนังสือพิมพ์เก่าๆรับจ้างเขียนสคริปต์รู้ผมรู้หมด แต่ผมไม่มีใครเอามาจ่ายนะจ่ายกูก็ไม่เอา ไอ้เงินสกปรกอะไรกูไม่เอามาจ้างกูไลฟ์สดเชียร์มึงไอ้ส้นตีนกูไม่หาแดกอย่างนั้นหรอกของกูนี่ตรงใจตรงไปตรงมานะกูมีทรัพย์สินแต่กูไม่มีหนี้สินกูไม่ได้เศรษฐีไม่ได้เซเลบแต่ก็พอมีกินมีแดกเป็นรายเดือน ไม่ต้องพึ่ง อะไรวะเงินของรัฐหรืออะไรต่างกูก็ไม่ได้ร่ำรวยแต่กูไม่ยากจนกูเป็นคนชั้นกลางมีกินมีแดก แต่ไม่แดกเงินสกปรกเงินสีเทาจะมาให้กูเป็นหน้าเสือเก็บเงินเว็บพนันออนไลน์ส่งกูไม่ทำหรอก ผมได้มีโอกาสได้คุยกับเจ้าของเว็บพนันนะเขารู้หมดนะตำรวจคนไหนแดกเงินแดกอะไรต่างๆผมบอกเลยตำรวจชั่วๆในสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังมีอีกเยอะ และคนพวกนี้แม่งก็อยู่ในตำแหน่งที่สำคัญทั้งนั้น เพราะถ้ามึงไม่มีเงินเยอะมึงก็ไม่สามารถจะไปซื้อขายตำแหน่งได้เพราะว่าตำ